สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการแพทสร้างความแกร่งสู่คนเก่งกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เช่นเดิมครับ ผมได้รับเกียรติจากผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับในด้านของวิชาการวิชาชีพนะครับ ในวงการของการศึกษาและวงการอาชีพนะครับ วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของสถานศึกษานะครับที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติและสูงส่งนะครับนั่นคือรางวัลสถานศึกษารางวัลพระราชทานนะครับวันนี้เราจะคุยกันครับว่า สถานศึกษา รางวัลพระราชทานเนี่ยคืออะไรนะครับ มีความ ภาคภูมิใจอย่างไรนะครับในสังคมของการศึกษาและสังคมของ วงการอาชีพต่างๆนะครับวันนี้ผมได้รับเกียรติอย่างสูงครับ จากอาจารย์วิเชียรเนียมน้อมครับผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์นะครับได้ให้เกียรติมานะครับร่วมในการขอขอบพระคุณอาจารย์อีกทีนะครับอาจารย์ครับ เราเพิ่ง ได้คุยกันนอกรอบกันไปนะฮะอาจารย์ว่าวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ ได้รับรางวัลสถานศึกษา พระราชทานนะครับในลักษณะที่เป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่และเป็นอาชีวะด้วยนะฮะซึ่งก่อนที่ผมจะเรียนถามอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของ รางวัลที่อาจารย์ได้มา ต้องเรียนถามอาจารย์อย่างนี้ก่อนครับว่าในฐานะที่ผมเป็นคนธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยบางทีเนี่ยบางครั้งเนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าโรงเรียนที่เราเห็นเห็นอยู่นะครับและผมเห็นป้าย อยู่ที่หน้าโรงเรียนหลายๆที่ด้วยนะฮะมีเขียนขึ้นป้ายว่าโรงเรียน สถานศึกษารางวัลพระราชทาน
ครับ
นะครับ บางทีผมก็ยังอยากจะทราบเหมือนกันว่า โรงเรียนสถานศึกษารางวัลพระราชทานเนี่ย คืออะไรนะฮะ แล้วมีความภาคภูมิใจอย่างไรในวงการของการศึกษาครับอยากจะขอเรียนเชิญอาจารย์ช่วยให้ความกระจ่างตรงนี้สักนิดนึงครับ
ได้ครับได้ครับยินดีครับก็ เรียนท่านผู้ชมนะครับแล้วก็สวัสดีคุณคุณวชระนะครับที่ ให้โอกาส เราอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาพูดคุย เพื่อ เล่าความเป็นมาเล่า ความเจริญเติบโตของปัญญาภิวัฒน์
ครับ
ให้กับ สังคมได้รับรู้ ปีนี้เราปีที่สิบห้าครับ พูดง่ายว่าสิบห้าขวบ
อืม
ย่างเข้าสิบหกขวบถ้าเป็นเป็นหนุ่มเข้าสู่วัยรุ่นนะครับซึ่ง
กำลังเป็นหนุ่มนะอาจารย์นะอ่า ครับ
เราก็เจริญเติบโตมาตามลำดับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า จุดสูงสุดของการทำการศึกษาไม่ว่าจะระดับไหนก็ตามอนุบาลประถมมัธยมอาชีวะหรืออุดมก็ตามมันจะมีสองเรื่องหลักๆที่ สถานศึกษาเหล่านั้นต้องไปให้ถึง
อืม
ก็คืออันที่หนึ่งการประกันคุณภาพการศึกษาของสมศ
อืมอันนี้ผมก็ได้ยินบ่อยนะครับนะครับ
ได้ยินนะครับ อ่าอันนี้ที่ที่ชาวการศึกษาเนี่ยกังวลกันมาก
อืม
นะครับ รอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สามรอบที่สี่แล้วก็ผลก็คือจะต้องได้ยอดเยี่ยม ถึงจะเป็น สูงสุด นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือสถานศึกษารางวัลพระราชทาน
ครับ
ซึ่งเป็นเกณฑ์ที่กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดไว้อย่างชัดเจนว่านะครับคุณจะก้าวไปสู่ตรงนั้นได้คุณต้องมีมาตรฐานอะไรบ้าง ไม่ได้หมายความว่าคุณได้ประกันคุณภาพระดับยอดเยี่ยมจากสมศแล้วคุณจะไปได้รางวัลสถานศึกษาพระราชทาน มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
อืม อาจจะไม่ได้ก็ได้ใช่ไหมครับ
อาจจะไม่ได้ก็ได้ครับเพราะว่าเกณฑ์ก็จะมีความแตกต่างกัน แต่ถามว่า ถ้าเป็นพระเขาเรียกพัดยศนะ
อืม
พัดยศสูงสุดของสถานศึกษาเนี่ยมีสองเรื่องเนี่ย
ครับ
แต่ส่วนอื่น เป็นส่วนประกอบ
ครับ
แต่เป็นส่วนประกอบในทางที่เสริมทำให้เกิดสองตัวนี้ทำได้
มา อืม
นะครับถ้าเป็นสถานศึกษาวันพระทานเนี่ยมันจะมี ประถมใช่ไหมมัธยมใช่ไหมฮะก็คือถ้าแบ่งก็คือทุกระดับของการศึกษาจะแบ่ง ขนาดเล็ก
ครับ
ขนาดกลางและก็ขนาดใหญ่
ขนาดใหญ่
แต่ของเราเนี่ยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้สถานศึกษาอาชีวศึกษาเนี่ยขนาดใหญ่
เขามีแบ่งสายสามัญสายอาชีวะด้วยไหมครับอาจารย์
แบ่งครับอ่าเขาก็
แบ่งละเอียดลงไปขนาดนั้นเลย
อ่าเขาก็จะแบ่งแบ่งในในในระดับของเขาเช่นถ้าเป็นโรงเรียนของสามัญใช่ไหมเขาก็แข่งของเขา
ครับ อืม
ถ้าเป็นอาชีวะอาชีวะเราก็ต้องแข่งรวมกันกับของภาครัฐนะ
อืม
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยอาชีวศึกษาเนี่ยมันไม่มีสังกัดเอกมันไม่มีสังกัดสช มันไม่มีสังกัดสสแต่ตอนเนี้ยอาชีวะที่สังกัดสชมารวมอยู่ภายใต้สสเดียวกัน
อ๋อรวมลีกกัน
รวมละรวมละก็คือระบบรวมบริหารจัดการเพราะว่า
<laughs> ครับครับ
คำสั่งคณะปฏิวัติปี มาตราสิบสี่
ครับ
ที่รัฐมนตรี ในสมัยนั้นบอกว่าต้องเอามารวมกันเพื่อการจัดการ
เมื่อก่อนอยู่คนละลีกกันตอนนี้เอามาอยู่ในลีกเดียวกัน
อยู่ อยู่คนละค่ายอยู่คนละค่ายตอนนี้มาอยู่ค่ายเดียวกันเพราะฉะนั้น
<laughs> ครับครับ ครับ
เก้าร้อยกว่าแห่งเนี่ย แข่งด้วยกัน
ครับ
เก้าร้อยกว่าแห่งเนี่ยแข่งด้วยกันระดับจากจังหวัดไปภาคและถึงไป
อืม
นำผลการ ประเมินเนี่ยเข้านำเสนอต่อ คณะใหญ่นะครับซึ่งสำนักพระราชวังก็ต้องพิจารณา
ครับ ครับ
และก็ประกาศออกมา
ครับ
นะครับ หลายแห่งต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าหลายแห่ง รอบเดียว บางทีไปไม่ถึงดวงดาว
อืมต้องต้องต้องเข้า
บางบางทีสองรอบ
เข้าเขาเรียกอะไรเข้าประกวดนะครับอาจารย์อ๋อเข้าประกวดกันหลายรอบเลย
ใช่ใช่ต้องเข้าประกวดคือต้องต้องแข่งขันกับกับ โรงเรียนวิทยาลัยที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆและในภาคนั้นๆแต่ของเราเนี่ย
ครับ อืม
เราทำด้วยความตั้งใจฮะ
ครับ
เราทำปีเดียวเราได้เลย
โอ้โหครับ
ครับเพราะว่าครูบุคลากรตลอดจนนักเรียนที่วิไลเราเนี่ยนะครับ มีเขาเรียกว่า มีความตั้งใจในเรื่องของการที่เราจะไปให้ถึงตรงนี้
อืม ครับผมเชื่อว่าทั้งตั้งใจทั้งมีความพร้อม
เพราะว่า ใช่ครับ
นะครับอืม
ใช่ ผู้ใหญ่ก็ต้องสนับสนุนในการที่เราจะ
ครับ
เดินในเส้นทางนี้นะครับแล้วมันก็หายเหนื่อยครับคุณเอดี้ครับมันหายเหนื่อยกับรางวัลที่เราได้รับนะครับ
ครับ เมื่อกี้ตอนก่อนจะเข้ารายการผมได้มีโอกาสคุยกับอาจารย์วิเชียรนิดนึงนะครับว่ารางวัลอ่าไม่ใช่สิต้องเรียกอะไร การตรวจ ประกันคุณภาพทางด้านการศึกษาจากสมศ
ครับครับ ครับ
นะครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์เองเนี่ยก็ผ่าน
ผ่านมาสามรอบแล้วครับ
การประเมินมาสามรอบแล้วเหรอครับอาจารย์
สามรอบนะครับตอนนี้จะเข้าสู่รอบที่สี่
ครับ
รอบที่สี่เนี่ยปีนี้บังเอิญเขา เขามีการกำหนดว่าหกสิบโรงหกสิบวิไลเนี่ย มีใครบ้าง
ครับ
แต่ว่าปีนี้เนี่ยเราไม่ได้ถูกถูกกำหนดว่าจะต้องถูกตรวจเพราะเนื่องจากว่าบางทีเนี่ยเขาก็จะไปโรงเรียนที่ยังไม่ค่อยเข้มแข็งเพื่อไปกับคือจริงๆการตรวจของสมศเนี่ยเขาก็พยายามไปให้คำแนะนำอะไม่ได้เป็นเกณฑ์อะไรแต่ทีนี้เขาเขาก็มองว่าเขาก็มองว่าเราเนี่ยก้าวมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เขามาเนี่ยก็ไม่ต้องแนะนำอะไรมากนะครับ เขาไปโรงเรียนวิไลที่ต้องแนะนำเยอะๆดีกว่า
อืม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 
นะฮะ อันนี้เราคิดเอาเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ครับ
แต่ก็ยินดีนะถ้าเขาจะมาเขาก็เลยบอกว่าของเราอาจจะเป็นปีหน้า
ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งเกณฑ์ในการประเมินก็ขยับแล้วขยับอีกแต่เราก็ปรับตามเกณฑ์เขาเราก็พร้อมฮะแต่ว่าเราก็ต้องส่งการประเมินตัวเองไปที่กระทรวง
สามรอบที่แล้วอาจารย์ก็ผ่านการประเมินมาได้อย่าง
อย่าง
อย่าง
อย่างดีฮะ
อย่างดีเลยแหละนะครับ
ดี ดีดีมากนะครับแล้วตอนนี้ก็มาเปลี่ยนเกณฑ์เป็นยอดเยี่ยม
อ๋อครับ อืม
แล้วก็ล่าสุดผมส่งการประเมินตนเองไปที่กระทรวง
ครับ
ประเมินเขากระทรวงเขาก็ตั้งทีมอ่านทำเป็นเล่มไปเราก็ได้ feedback กลับมาว่ายอดเยี่ยม
ครับ
แต่ว่ายังไม่มาประเมินจริงๆนะฮะประเมินจากเอกสารเนี่ยเราได้ยอดเยี่ยมละ
ครับ
นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นตัวหนึ่งที่มีหลักฐานเชิงประจักษ์เพราะว่าในเอกสารเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นเอกสารที่เราทำจริงครับ
ครับครับ อืม
มันไปปรุงแต่งไม่ได้เพราะเมื่อวันหนึ่งที่เขามาตรวจเนี่ยเขาก็ต้องดูตามเอกสาร
ครับ คือเราก็ต้องโชว์สิ่งเหล่านั้นซึ่งมันมีประจักษ์หลักฐานอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เราก็ต้องโชว์ ใช่ครับใช่ครับอันนี้ชัดเจนครับ
เมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องของรางวัลสถานศึกษา พระราชทาน
ครับ
นะครับซึ่งประเดี๋ยวผมขออนุญาตพักไว้นิดนึงนะครับอาจารย์
ได้ครับ
อยากจะเรียนถามอาจารย์นิดนึงครับว่าเราเปิดมาตั้งสิบห้าปีแล้วเนี่ย
ครับ
นะฮะ ผมเชื่อแน่นอนเลยว่าภายในเวลาสิบห้าปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ครับ
จนมาถึงปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย
ครับ
ผมมั่นใจเลยครับว่าวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ของที่อาจารย์ดูแลอยู่เนี่ยจะต้องผ่านการ เอ่อเรียกว่าอะไรครับ เข้าประกวดหรือ
ผ่านเวที
ผ่านเวทีรางวัลต่างๆมาเนี่ยน่าจะ เยอะ
เยอะครับ
นะฮะ อาจารย์พอจะจะเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับว่ามันมีรางวีรางวัลอะไรที่เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจของทาง
ได้ครับได้ครับ
วิทยาลัยบ้างครับ
ครับต้องต้องเรียนคุณเอดี้ครับว่าและเรียนท่านผู้ชมด้วยนะครับว่าเรามีแผนชัดเจนนะ เราเปิดตั้งแต่ปีสี่แปดตอนนี้แผนเราไปถึงปีหกห้าแล้ว
อืม
นะครับในแต่ละปีเนี่ยเรากำหนดไว้ว่าเราจะทำอะไร
ครับ
นะครับเวทีที่เราจะก้าวเข้าสู่เวทีเนี่ยเพื่อแสดงถึงศักยภาพในการจัดการศึกษาของเราเนี่ยเราทำอะไรนะครับอย่างเช่นเราเปิดเปิดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนี่ยในช่วงนั้นก็เป็นสมสรอบที่สอง
อืม
ซึ่ง ช่วงนั้นจะเป็นช่วง เปลี่ยนเปลี่ยนไม้
พูดถึงว่าเพิ่งเพิ่งเปิดใหม่ๆนะเราเพิ่งเปิดใหม่ๆแล้วครับ
เพิ่งเพิ่งเริ่มต้นนะ โอ้กำลังเริ่มต้นกำลังเคลียร์พื้นที่ทุกอย่างก็ยังไม่พร้อม
ครับ อืม
รับสมัครเด็กประมาณสัก สามสี่ รอบโดยประมาณ
ครับ
เด็กก็ไม่เต็มนะเพราะว่าเขายังไม่รู้จักว่า
ปัญญาภิวัฒน์คืออะไร
โรงเรียนปัญญาภิวัฒน์คืออะไร
อ๋อ
ถ้าบอกว่าโรงเรียนเซเว่นทุกคนรู้จัก ปัญญาภิวัฒน์ไม่รู้จักเอานะครับก็ไม่เป็นไรเราก็ค่อยๆเริ่มแต่ว่าโชคดีครับสมสรอบประกันคุณภาพรอบสอง
ครับ
เข้าๆรอบหนึ่งเราไม่ทันเพราะเราเปิดโรงเรียนไม่ทัน
อืม
นะครับรอบสองเราก็ผ่านด้วยดี
ครับ
เราก็ผ่านด้วยดีเพื่อหลังจากนั้น ก็ ขยับไปนิดนึง ทางผู้ใหญ่เราก็เห็นว่าเออ รางวัลอันหนึ่งที่จะเข้าสู่ เวทีประกวดได้เช่นรางวัลนวัตกรรมทางด้านสังคม
อืม
นะครับที่กระทรวง วิทยาศาสตร์จัดถ้าจำไม่
โอ้น่าสนใจมากนะครับเป็นเรื่องนวัตกรรม
น่าสนใจนะครับ เรื่องนวัตกรรม ก็มีการเขียน proposal นะครับเขียนรายละเอียดส่งไปเราก็ได้รางวัล
ครับ
รางวัลนวัตกรรมทางด้านสังคม
ครับ
ในการจัดการศึกษา
อืม
ถามว่าอันนี้มันได้ได้ไงก็เพราะว่าการจัดการศึกษาของเราเนี่ยนะครับมันต่างจากที่อื่นแล้วไงครับ เด็ก ยากจน เด็ก ขาดแคลนเข้าสู่ระบบเรา เราสามารถพยุงและ ดูแลเด็กเหล่านี้จบแล้วมีงานทำ นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ทางผู้ให้รางวัลเนี่ยเขาเห็นเรารางวัลแรกเราได้มานะครับนวัตกรรมทางด้านสังคม
โหนี่เราสร้างนวัตกรรมมาตั้งแต่ปี
ใช่ฮะ
สองพันห้าร้อย สี่สิบแปด สี่สิบเก้า
สี่สิบแปด สี่สิบเก้าแล้วครับเริ่มต้นแล้วครับ
อะไรประมาณนั้นเลยนะครับโอ้
คือคือนี่นี่นี่อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่า ซี อี โอ ของเราเนี่ยก็คือคุณกรศักดิ์เนี่ยท่านมอง มองมิติทางการศึกษาไม่เหมือนชาวบ้าน
ครับ
เพราะถ้ามองแบบชาวบ้านก็คือมองแบบระบบธรรมดา แต่วันนี้คุณก่อศักดิ์ท่านเห็นสิ่งเหล่านี้มาถ้าย้อนหลังคือเห็นมาสิบห้าปีแล้วครับ
อืม
ที่จึงได้ทำตรงนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อท่านมองเห็นอย่างนี้ปั๊บท่านก็บอกว่า
ครับ
อะไรที่ เวทีทางการศึกษา ไม่มีเราต้องทำให้มี
อืม
ทำให้มันเป็นตัวอย่างเพื่อให้กับ สถานศึกษาอื่นๆเอาตัวอย่าง
ครับ
นะฮะเพื่อขยับขึ้นมาอีกนิดนึงเราก็เริ่มเอา เรื่องของ สถานศึกษาปลอดภัยเข้ามา
อืม
นะครับก็อันนั้นสังกัดกระทรวงแรงงาน
อย่างนี้พ่อแม่ผู้ปกครองสบายใจครับ
ใช่
ถ้าได้รางวัลนี้ผมว่าสบายใจนะ
ใช่ใช่แล้วปัจจุบันเนี่ยเราได้มาสี่ปีซ้อนแล้วครับตั้งแต่ไล่มาเรื่อยนะครับ
โอ้โห ครับ
ปีหน้านี่ถ้าเกิดเรารับ ครั้งที่ห้าเนี่ย เราจะได้โล่ถาวรแล้ว
อืม
เพราะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองก็บอกเฮ้ยนี่คือสถานศึกษาปลอดภัยที่ส่งลูกเข้ามาเรียนได้
อย่างนี้หายห่วงครับ
หายห่วง
ครับ
นะครับรางวัลเรื่อง safety เจ็ดสอเราก็เอาใส่เข้ามาอีกนะครับหลักสูตรเหล่านี้ก็เอามาให้เด็กได้เรียนรู้
อืม เจ็ดสอเลยครับผมเคยได้ยินเขามีกันเพียงแค่ห้าสอนะอาจารย์
เจ็ดสอ ครับ เราก็เพิ่มสิ่งแวดล้อมก็สวยงามเข้าไปตามตามนโยบายบริษัท
ครับ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นเผื่อปี ห้าสามถึงห้าหกเนี่ยเราก็ผ่านสมสรอบสาม
อืม
นะครับ ยังไม่มีข้อกังขา ก็ขยับไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ปีห้าเจ็ดถึงปีหกสิบเนี่ยเราได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการสานพลังประชารัฐเป็น Excellent Model School ทางด้านค้าปลีกของประเทศไทย
อืม อ๋อครับครับครับ
อันนี้เป็นรางวัลที่ถือว่า เรา success นะเพราะอะไรเพราะว่าผมจำได้ว่าในปีนี้ที่เราได้รับรางวัลเนี่ย มีสถานศึกษาทั้งหมด สี่สิบกว่าแห่งถ้าจำไม่ผิดเนาะ เป็นของภาครัฐเนี่ย สี่สิบ นอกนั้นอีกสามแห่งก็แยกกันไป
อืม
ปัญญาภิวัฒน์
เป็นหนึ่งในนั้น
หนึ่งในนั้นนะ
โอ้โห
ในหนึ่งในนั้นในรอบแรกนะครับแล้วเราก็ยังเท่านั้นยังไม่พอครับเราก็ไปขอยื่นเปิด ศูนย์ทดสอบคุณวุฒิวิชาชีพ นะครับเป็นศูนย์ทดสอบคุณวุฒิวิชาชีพพนักงานขายระดับหนึ่ง สอง โดยประมาณ เป็นแห่งแรกของประเทศไทย
อืม
นะครับเปิดศูนย์ทดสอบแล้วเราก็ไปยื่น ขอเปิดศูนย์ทดสอบ ช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่ง
ครับ
เราก็เปิดสอบให้กับคนในในย่านวัดบัวขวัญงามวงวานนะครับก็เปิดได้สำเร็จนะฮะแล้วก็ เป็นสถานศึกษาดีเด่น ทางด้านชีคือความปลอดภัยเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับอันนี้ก็คือ ประมาณ ถึงปี หกสิบ แล้วนะเพื่อมาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ครับครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เมื่อกี้ผมเกริ่นถึงเจ็ดสอให้ฟังใช่ไหมครับว่า
ที่ผมถามว่าเขามีห้าสอกันของอาจารย์มีตั้งเจ็ดสอ
อืมเรา เจ็ดสอคือนโยบายของซี
ครับ
พี โอ ครับที่คุณก่อบอกว่าต้องเพิ่มสวยงามกว่าสิ่งแวดล้อมเข้ามาใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
เราก็บอกมันต้องมีเวทีสินะ วันนี้โรงเรียนโดยทั่วๆไปเนี่ยเขาไม่ทำเรื่องนี้กัน นะครับแต่ผู้บริหารเราก็มองว่าเอ๊ะถ้าเราฝังชิป เด็กตั้งแต่สถานศึกษาเรื่องห้าสอเจ็ดสอเนี่ยเข้าไป
ครับ
ตั้งแต่เรียนแล้วก็ใส่เข้าไปในหลักสูตร ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆเผื่อเขาจบการศึกษาเนี่ย สถานสถานประกอบการต้องการคนที่มีองค์ความรู้เหล่านี้ถูกไหมครับมันก็เบ็ดเสร็จ เหมือนบะหมี่สำเร็จรูป
อื ม
ฉีกซองใส่น้ำกินได้เลยถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ก็มีเวทีนี้เกิดขึ้น
เพราะผม
ซึ่งเวทีนี้เขามีมานานแล้วนะ
เพราะผมยังไม่เคยได้ยินว่ามีสถานศึกษา แห่งไหน
ส่งเข้า
ที่คุยหรือเรียนหรือปฏิบัติกันในเรื่องของ
ครับ
ห้าสอใช่ไหมครับปกติเราจะได้ยินเรื่องของโรงงาน
ใช่ เราก็เลยเป็น ใช่เราก็เลยเป็นแห่งแรกของประเทศไทยครับ
ซะมากกว่า ครับครับ
ในเวทีการประกวดในวันนั้นเนี่ยมีประมาณ สักสี่สิบกว่าแห่งซึ่งเป็นบริษัท โรงงาน
ครับ
มีวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ต่อท้ายเขาอันเดียวว่าเป็นสถานศึกษา
แห่งเดียว
แห่งเดียว นะครับวันที่เราไป
อืม
present เนี่ย เราก็บอกเนี่ย เราเป็น วิทยาลัยเป็นโรงเรียน คนในห้องประช ุมก็มองว่าเอ๊ะแล้วโรงเรียนจะทำยังไง
อืม
แต่ผมพูดชัดครับ ประโยคสุดท้ายผมบอกว่าการจัดการศึกษาเนี่ยเป็นการสร้างคน ถ้าเราสามารถฝังชิป ห้าสอเจ็ดสอลงไปในตัวเด็กได้ เมื่อเขาจบแล้วเขาไปทำงาน อันนั้นมีมูลค่ามหาศาลมากกว่าผลิตเครื่องคอมพิวเตอร์ผลิตเครื่องยนต์เสียอีก
อื ม ครับครับ
อันนั้นประเมินค่าไม่ได้ทุกคนในห้องประชุมยืนขึ้นแล้วก็ปรบมือให้เรา
อืม
นั่นมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า เจ็ดสอเนี่ยหรือห้าสอเนี่ยมันไม่ได้ใช้ได้กับพวกการผลิตเครื่องไม้เครื่องมือแต่มันใช้กับการผลิตคนการศึกษาก็ได้
การศึกษาก็ได้ผลิตคนก็ได้
ครับ
อืม
เราทะลุเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศครับแล้วเราก็ได้รับรางวัลมา
ครับ ครับ โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยครับอาจารย์
นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นความเหน็ดเหนื่อยที่เรา มีความสุขในในวันสุดท้ายนะ
ครับ ครับครับ
ครับ ครับ
โอ้ใกล้ใกล้จะถึงปีนี้แล้วนะอ่า
แล้วก็นอกเหนือจาก ใช่ใช่ นอกเหนือจากนี้แล้วนะปีนี้ก็มันก็เป็นงี้ครับ เราได้รางวัลสถานศึกษาคุณธรรมคือในจังหวัดนนท์เนี่ยเขาจะมีการให้ให้ประกวด สถานศึกษาคุณธรรม
ครับ
นะครับมีระดับเพชรระดับทองระดับเงินทองแดงเราก็ไปคว้ารางวัลสถานศึกษาคุณธรรมระดับเพชรมาของจังหวัดนนทบุรี
อืม
เป็นอาชีวะอีกนะครับอันนี้ก็เป็น
พ่อแม่ผู้ปกครองก็สบายใจอีกแล้วล่ะครับเพราะว่าเป็นสถานศึกษาที่
สบายใจครับ
ที่เรียกว่ามีคุณธรรมแล้วก็สอน
ครับ
ลูกหลานของเขาให้มีคุณธรรมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม โอ้คราวนี้ก็กลับมาถึงเรื่องของสถานศึกษารางวัลพระราชทาน
ครับ
นะครับผมเข้าใจว่า มันไม่น่าจะเป็นเรื่องง่ายๆนะอาจารย์ที่ที่เราจะได้รับรางวัลอันทรงเกียรติอันนี้นะครับและมีคุณค่าอันนี้นะครับต้องรบกวนอาจารย์วิเชียรช่วยเล่าสักนิดหนึ่งครับว่า
ครับ ครับ ได้ครับ
การเตรียมตัวการเตรียมความพร้อม ต่างๆเพื่อที่จะ รับรางวัลนี้หรือเพื่อให้ได้มาซึ่งรางวัลนี้นะครับทำอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ครับคือคือเกณฑ์เกณฑ์ของเขาเนี่ยนะครับมันมีอยู่ประมาณหกมาตรฐาน
ครับ
เราต้องเตรียม หกมาตรฐานเนี่ยให้พร้อมซึ่งคำว่าพร้อมหมายความว่าเราต้องเตรียมล่วงหน้ามาเป็นปีนะครับ
อืม
สมมุติว่าเราบอกปีหน้าจะส่ง ปีนี้เราต้องเตรียมข้อมูลย้อนหลังสามปีถอยหลังไป แล้วก็เอาข้อมูลย้อนหลังเนี่ยให้เขาตรวจ
ครับ
นะครับ ด้านที่หนึ่งก็คือด้านคุณภาพนักศึกษา คำว่าคุณภาพนักศึกษาก็ มีความชัดเจนอยู่แล้ว นักศึกษาที่มีคุณภาพนะครับ ต้องจบการศึกษา ในเกรด เฉลี่ยที่เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานของกระทรวงศึกษาธิการ
อืม ครับ
จบแล้วต้องมีงานทำ
ครับ
มีความพึงพอใจของสถานประกอบการรองรับว่าเมื่อรับ นักศึกษานักเรียนของเราไปทำงานแล้วมีคุณภาพ
ไม่ได้มีปัญหาเลยครับ
ใช่เพราะตัว
ฟังดูแล้วนี่อันนี้
เพราะเพราะตัวนี้ผมต้องต้องเก็บข้อมูลตลอดนะฮะ
ครับครับ
คำว่าคุณภาพเนี่ยเก็บภาพรวมขนาดนี้เลยว่าต้องมีประเมินมีต่างๆมีเชิญ
อืม
สถานประกอบการมาสัมภาษณ์ด้วยกรรมการก็มาสัมภาษณ์เองนะครับด้านที่สองก็คือบริหารหลักสูตรและวิชาการ
ครับ
ด้านนี้เราก็ชัดอีกเหมือนกันเพราะว่าเรามีการออกแบบหลักสูตรร่วมกันกับสถานประกอบการ
อืม
คือหลักของทวิภาคีมันบอกไว้อย่างชัดเจนว่าสถานศึกษาสถานประกอบการต้องมีการออกแบบหลักสูตรร่วมกันทั้งทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ
อืมคือคือมาคุยมาสอนร่วมกันหลักสูตร
อันนี้เรามีความชัดเจน ใช่ครับ
ซีพี
ใช่ประเมินอย่างไร
อ ต้องการให้ วิทยาลัยสอนอย่างนี้อ่า
ต้องการคนมีคุณสมบัติอย่างไร
อืมครับครับ
มันก็โยงไปถึงเรื่องของการประเมินตอนสุดท้ายว่าประเมินแล้วมันใช่สำหรับ
ครับ
ตรงกับเขาไหม ด้านที่สามก็คือด้านการบริหารจัดการ management นะครับก็คือตัวนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเพราะว่าถ้าไอ้ไอ้ถ้าตัวที่สามเนี่ย
ครับ
มันมันไม่ไม่ flow ที่ดีไม่มีคุณภาพเนี่ยอีกอีกสี่ด้านห้าด้านมันไปไม่ได้เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยเราก็ได้ได้ พูดง่ายว่า ไม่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 ถือว่าได้เปรียบนะแต่ว่า วิไลเทคโนโลยีปัญญาถือว่ามีบุญ
อืม
มีบุญก็คือว่าสถานประกอบการเนี่ยเป็น backup ให้อยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะคิดเราจะทำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผู้ใหญ่ใจดีก็มักจะส่งสัญญาณให้กับเราเสมอว่าอ๋อยังต้องอย่างนี้ทำได้นะเวลา
ครับ
จะของบประมาณอะไรต่างๆก็ก็ก็ชัดเจนครับมันก็ ซี เอ็ม มันก็คล่องครับนะฮะ
ผมว่ามันสะท้อนมาจากให้เราเห็นถึงว่าจำนวนนักเรียนนักศึกษาที่
ครับ
อาจารย์ก็รับได้
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นทุกปีมันคือการจัดการที่ดีแน่นอนเลย
ครับ ใช่แล้วก็ยังมีเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนกับสังคม
ครับครับ
ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวตอบโจทย์หนึ่งที่ว่าถ้าเราไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีเขาก็ไม่ส่งเด็กมาเรียนกับเราหรอก
อืม
อีกตัวหนึ่งก็คือทางด้านบุคลากรและการบริหารบุคลากร
ครับ
ครูบาอาจารย์ต่างๆและเจ้าที่ของเราเนี่ยเราก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องสร้างขวัญกำลังใจที่ดีนะครับและตัวสุดท้ายก็คือตัวที่จะ ประกาศให้สังคมรู้ก็คือความดีเด่นของสถานศึกษาเช่นที่เราได้สถานศึกษารางวัลพระราชทานได้
อืม
Excellent Model School ได้สถานศึกษาระดับเพชรนะครับได้สถานศึกษาปลอดภัยยอดเยี่ยมสี่ปีซ้อนอันนี้ก็คือตัวหนึ่งที่การันตีเด็กก็ไปคว้ารางวัลระดับประเทศมาเหรียญทองระดับประเทศมาอันนี้คือตัวคุณภาพทั้งหมดครับ
อืม ครับ โอ้โห เอ่อรางวัลนี่เป็นต้องเรียกว่าเป็นเป็นสิ่งที่รับประกัน
ครับ
คุณภาพของเรา
ครับใช่ใช่
นะครับ คราวนี้มันไม่จบเพียงเท่านี้สิอาจารย์เพราะว่านี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
หกสิบสอง
อนาคตข้างหน้า
โอ้แน่นอนครับ
นะครับ ผมเชื่อว่าอาจารย์ไม่หยุดแค่นี้แน่นอน
ครับ
นะครับ
ครับ
ช่วยเล่าหน่อยสิครับอาจารย์ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงครับ
เอ่อตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นสถานศึกษาพระราชทานเนี่ยเราอยากได้ ถาวรทองคำ
อืม
<laughs> คำว่าถาวรทองคำนี่ ก็หมายความว่าภายในสิบปีเนี่ย
ครับ
เราจะต้องได้ รางวัลสาสามครั้งต่อเนื่องเพราะฉะนั้น
คือรางวัลนี้ใช่ไหมครับอืม
รางวัลสถานศึกษาพระราชทานเนี่ย อีกสองปีการศึกษาข้างหน้าผมจะส่งอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
อีกสองปีต่อไปเราจะส่งอีกครั้งหนึ่งเพื่อเราได้สามครั้งต่อเนื่องภายในสิบปีเราจะได้โล่รางวัลพระราชทานมีป้ายทองคำถาวรละอันนี้เราเราเราต้องไปให้ถึง
ครับ ถาวรและคนนี้ต้องเรียกว่าได้ถาวรเลยโอ้โห เอาใจช่วยครับไปถึงแน่นอนครับอาจารย์
ครับ ครับและนอกจากนี้แล้วโรดแมพของเราเนี่ยก็มีความชัดเจนว่าเราจะทำอะไร
ครับ
วันนี้เราบอกว่าเราเป็นผู้นำอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีด้านธุรกิจค้าปลีกของประเทศ นะครับนั่นคือวิสัยทัศน์ของเราแต่วันนี้เราเริ่มขยับแล้วเราบอกว่าตรงนี้ยังไม่พอนะเราจะต้องเป็นผู้นำอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีด้านธุรกิจค้าปลีกของอาเซียน
อืม อื
นะครับเพราะฉะนั้น
มครับครับ
เราจะเริ่มเอาการประเมินจาก อาเซียนเข้ามาเข้ามาจับละ
ครับ
คือประเมินสมศในประเทศไทยไม่พอละ
อืม
เราจะเอาอาเซียนเข้ามาจับ
ครับ
เราจะเริ่มมีความสัมพันธ์กับต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นจีนสิงคโปร์อะไรต่างๆก็ตาม
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องปรึกษาผู้ใหญ่ใจดีเราเราจะไปให้ได้เพราะมันคงไม่หยุดอยู่แค่นี้นะครับ
ผมก็เชื่อว่าไปได้แน่นอนครับอาจารย์ครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์วิเชียรอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับเรา
ครับ ยินดีครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับก็
ครับ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ เอ่อเราจะปิดท้ายไปด้วยกันด้วยคลิปวิดีโอดีๆนะครับจากทางวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ความสุขที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเราสามร้อยหกสิบองศาเป็นความสุขที่ไม่ได้เกิดขึ้นยากครับเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเองนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับกับคลิปความสุขสามร้อยหกสิบองศาของวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ครับสวัสดีครับ
ความสุขของผมนะครับ ฉันมองแต่เธอไม่เคยจะมองใคร มองแต่เธอไม่เคยละสายตาและใจที่มีก็ล่องก็ลอยไป มันหวั่นไหวทุกครั้งที่จ้องตาและใจเจ้ากรรมไม่เคยจะฟังเลย บอกกี่ครั้งไม่เคยจะฟังกันเลยอย่างตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เจอเฝ้านอนละเมอทุกเมื่อและเชื่อว่าช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิดสักวันหนึ่งเธอคงเข้ามาจะพิชิตล่วงรู้ความในในสิ่งที่ฉันคิดว่าความรักมันจุกอกมันคงปิดไม่มิดอ้อ นี่ครับคือความสุขของผม การที่ได้ทำสิ่งที่ผมรัก การที่ได้เป็นตัวของตัวเองนะครับหวังว่าความสุขของผมจะส่งไปถึงเพื่อนร่วมงาน ส่งไปถึงนักเรียนนักศึกษาผ่านกิจกรรมที่ผมได้จัดขึ้นนะครับ และความสุขเราสามารถสร้างด้วยตัวเราเองครับสามคำให้กับแพทเลยนะครับแพทอย่างเฟี้ยวฮะ
ความสุขของผมนะครับคือการได้มาทำงานที่ปัญญาภิวัฒน์นะครับในทุกๆวันนะครับได้มาเจอคุณครูได้มาเจอเพื่อนร่วมงานนะแล้วก็ได้มาเจอเด็กๆนักเรียนนะคอยให้คำปรึกษาแนะนำในทุกๆวันคอยแลกเปลี่ยนความทุกข์ความสุขให้แก่กันและกันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้ผมแล้วก็เพื่อนร่วมงานเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะครับคือการได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นที่แพทเองหรืออาจจะเป็นที่ชายทะเลที่ไหนสักที่หนึ่งก็ได้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันสินะอ่ะนะครับก็สามคำนะให้แพทเลยนะครับสุขสุดๆไปเลยนะครับผมบ๊ายบาย
ความสุขในการทำงานของผมใช่ไหมฮะที่ทำงานที่นี่ที่ปัญญาภิวัฒน์เนี่ยก็คือความสุขที่เกิดจากการที่มีเพื่อนร่วมงานที่ดีสองก็คือการที่เห็นเด็กๆนักเรียนนักศึกษาของเรามีความสุข จากการที่เราได้ทำกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกีฬาสีหรือว่ากิจกรรมวันพ่อวันแม่ทุกอย่างนะครับ เมื่อเห็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะจากพวกเขานี่ก็คือสิ่งที่เป็นรางวัลของคนเป็นครูนะครับ คือความสุขของเรานะครับ ดังนั้นนี่แหละคือความสุขของผมที่ทำงานที่นี่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีกันนะครับ วันนี้ครับเป็นวันที่ผมมีความสุขมากที่สุดครับ มีความสุขจากอะไรเลยครับ ครับ ครับ มีความสุขกับการที่ได้มาทำงานหน้าที่แห่งนี้ครับ ในรั้วของวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์แห่งนี้นะครับ เป็นความสุขที่แบบว่า โอ้โห มันได้เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีๆนะครับ ได้เจอนักเรียนนักศึกษานะครับเป็นความสุขที่แบบ perfect มาก แม้ชีวิตของเรานะครับ มันไม่ใช่เป๊ปซี่ถึงจะได้ดีที่สุด แม้ชีวิตของเรา มันไม่ใช่สไปซ์ที่สดใสซาบซ่า หรือชีวิตไม่ใช่เมอรี่คิงที่จะให้มีทุกสิ่งที่ให้เลือกสรร แต่ชีวิตทุกๆวันของผมก็คือรั้วแห่งนี้ครับ รั้วของแพทแพทแพท นะครับ นี่แหละคือความสุข สามร้อยหกสิบ องศาของผมครับ จากแพทปัญญาภิวัฒน์ครับ โอ้โห
นี่แหละครับความสุขนะครับของผมที่ได้ทำงานร่วมกับเด็กๆที่น่ารักทุกคนซึ่งเป็นทีมงานที่ช่วยเหลือกันอย่างดีนะครับรวมทั้ง ผมมีความสุขในการที่จะช่วยแนะนำนะครับสอนให้ความรู้กับนักเรียนนะครับทุกคนนะครับในการที่จะมาทำประโยชน์ให้กับ สังคมต่อไปแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ด้านสิ่งแวดล้อมก็เช่นเดียวกันมันก็ทำให้มีความสุขนะครับในการทำงานในทุกวันรวมทั้งพี่ๆเพื่อนๆน้องๆด้วยนะครับที่ช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีแล้วก็ทำให้ชีวิตทุกวันนี้มันอยู่กันเต็มไปด้วยมีความสุขนะครับ ขอบคุณครับ แพท ความสุขสามร้อยหกสิบองศา